อ่าครับ วันนี้นะครับเรามี ข่าวดีนะครับ คือน้องๆที่บ้านนะเนี่ยคู่นี้นะสองตัวนี้นะครับนี่ครับเขามีน้องออกมานะครับ นี่มีน้องออกมานะ ตัวหนึ่งแบบนี้นะ มีน้องมีไข่ออกมาห้าฟองนะครับ แล้วก็ฟักออกมาแล้วนะครับ ตัวหนึ่งนะนี่ให้ดูครับ ให้ดู เห็นไหม เห็นไหมมีฟักมาตัวหนึ่งนะครับ ผมนะครับนี่ ครับ แต่ทีนี้คือน้องอ่ะเพิ่งฟักมามาวันที่ห้าเองนะ วันนี้วันที่หกนะ แล้วเดี๋ยวประมาณสักยี่สิบวันเนี่ยเดี๋ยวผมจะล้วงออกมาป้อนเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะครับ ตอนนี้ต้องปล่อยให้น้องเขาเลี้ยงไปก่อนนะครับผมเพราะยังเล็กเกินไปนะป้อนป้อนยากนะครับผมแล้วครับแล้วก็ฟอพัสเนี่ยครับผมแนะนำเลยนะใครที่เลี้ยงนะครับฟอพัสเนี่ยครับคือเป็นนกที่แบบ ห่วงแล้วก็เหมือนกับ ดุมากครับ คือเคยมีคอกก่อนนะออกมาแบบนี้เลยนะแล้วผมไม่รู้ผมไปเปิดดูนะครับ ปรากฏว่ากัดลูกตัวเองตายหมดเลยนะครับผมก็เลย คอกนี้ก็เลยไม่ได้ไปยุ่งอะไรนะครับ ให้แต่อาหารอย่างเดียวนะครับเนี่ยให้แต่อาหารตรงนี้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ ตอนแรกเนี่ยออกมาหกใบนะหายไปใบหนึ่งไม่รู้ทำไมเหมือนกันเขาน่าจะรู้แหละว่าใบนั้นมันไม่มีเชื้อหรือไงอย่างเงี้ยนะครับ เลยอาจจะกินเข้าไปแล้วนะครับ หรือว่ากัดแตกแต่ว่าไม่เห็นร่องรอยนะก็เลยงงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยว คอกเนี้ยหรือว่าตัวเนี้ยนะครับ เราก็จะปล่อยให้เขาเลี้ยงนะครับ ผมประมาณ ยี่สิบ วันนะแล้วเดี๋ยวผมจะล้วงออกมาป้อนเองนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพัฒนาการของฟอพัสเนี่ยตั้งแต่วันตั้งแต่ที่ตั้งแต่ที่เราล้วงออกมาเนี่ยนะครับ จนถึง วัยขนคุมเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดูซิว่าจะเหมือนซันกับหงหยกที่ผมเลี้ยงไว้หรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามารอ ยี่สิบ วันนะเดี๋ยวผมจะล้วงออกมานะครับผม ครับผมมาเจอกันแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้เอาเจ้าลูกนกนะออกมาจากรังแล้วนะครับผมนะครับเพราะว่ามีเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้นครับมีไข่อีกหนึ่งใบนะครับฟักออกมานะครับ แล้วทีนี้ผมกลัวคุณแม่เขานะครับป้อนไม่ทันนะครับแล้วก็ทิ้งเจ้าตัวเล็กปล่อยแบบปล่อยตายอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยมีความจำเป็นจะต้องอ่าล้วงเจ้าสองหน่ออันนี้ออกมาก่อนนะครับผมนะครับตอนแรกที่เราวางแผนกันไว้คือประมาณยี่สิบวันใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยคือประมาณสิบวันนะครับผมล้วงออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะเนี่ยตอนนี้กำลังหลับอยู่นะครับ นี่นะ ตอนนี้กำลังหลับอยู่เห็นไหม ตอนนี้กำลังหลับอยู่นะเห็นไหม นี่นะกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกอยู่นะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม กำลังหลับอยู่นะ นะครับนะครับ เอาออกมาแล้วนะเรียบร้อยนะครับนี่นะครับก็นะครับใส่ตู้กกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์นะครับที่เรามีความจำเป็นจะต้องเตรียมนะครับหลังจากที่เราไปล้วง ลูกนกออกมาแล้วนะครับมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ อุปกรณ์ทำความร้อนหรือว่าฮีเตอร์นั่นเองนะครับผมนะครับ ฮีเตอร์โดยทั่วไปนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับนี่เจ้าตัวหลอดแบบนี้นะครับนี่ อย่างนี้นะ เป็นหลอดอย่างนี้นะใช้ประมาณห้าสิบวัตต์ก็ได้นะไม่ต้องร้อนมากนะครับผมนะครับเนี่ยหลอดเขาจะเป็นหลอดเซรามิกหลอดเซรามิกนะครับแล้วก็เป็นหลอด ยู วี นะครับมันจะมีหลายแบบนะครับอันนี้เป็นหลอดเซรามิกจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับเห็นไหมลักษณะแบบนี้นะหลอดเซรามิกนะครับอย่างนี้เนาะนะครับก็จะให้ความร้อนนะครับโดยการที่เราเอาไปใส่ที่โคมแบบนี้เนาะนะครับ ใส่เข้าไปที่โคมแบบนี้หลอดแบบนี้จะมีข้อดีนะครับผมนะครับ นะครับหลอดแบบนี้จะมีข้อดีคือตัวเขาเองเนี่ยไม่มีแสงออกมารบกวนลูกนกเวลาเขาหลับอยู่หรือว่านอนพักผ่อนอยู่อย่างนี้นะครับผมนะครับแล้วก็จะมีหลอดอีกแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นหลอด ยู วี นะหลอด ยู วี จะเป็นแบบนี้ครับเวลาเราเปิดเนี่ยมันจะเป็นหลอดความร้อนที่ให้แสงสว่างออกมานะแต่ตอนนี้คืออุณหภูมิยังไม่ถึงนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไว้นะแล้วเดี๋ยวจะเห็นแสง ยู วี มันส่องลงมาเหมือนแสงพระอาทิตย์นะครับอันนั้นจะร้อนกว่านะครับแล้วก็ร้อนไวด้วยนะนะครับก็จะใช้แบบนี้นะส่วนพี่ๆท่านไหนเนี่ยที่ไม่มีตู้กกนะก็ให้เราหาเป็นกระป๋องแบบนี้ก็ได้นะกระป๋องเปล่าที่เป็นอาหารนกหรือว่าเป็นกระป๋องอะไรก็ได้ประมาณอย่างเงี้ยทรงแบบนี้นะครับผมนะครับแล้วก็เอาเจ้าตัวฮีเตอร์นี่นะเนี่ยครับอย่างนี้นะ ฮีเตอร์ไปวางไว้ข้างบนแบบนี้นะครับวางไว้ข้างบนแบบนี้ให้ระยะห่างระหว่างตัวกระป๋องนะครับกับตัว หน้าของฮีเตอร์เนี่ยประมาณสามสิบเซนนะครับอย่าให้ต่ำกว่านี้นะเพราะเดี๋ยวมันจะ control อุณหภูมิลำบากแล้วมันจะร้อนเกินนะครับผมนะครับแล้วก็อุณหภูมิที่อยู่ในกล่องนะครับ ให้เราใส่เทอร์โมมิเตอร์นี้อันนี้โดนนกกัดนะเนี่ยจะเป็นเทอร์โมมิเตอร์อย่างนี้นะให้เราใส่ไว้ใน ให้เราใส่ไว้ในกระป๋องเลยนะครับผมนะครับแล้วก็วัดก็คืออุณหภูมิตัวเนี้ยตัววัดอุณหภูมิต้องอยู่ใกล้ๆกับ ลูกนกที่เราใส่ไว้นะครับเพื่อที่เราจะได้รู้อุณหภูมิบริเวณนั้นนะครับว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับผมนี่อย่างนี้อันนี้คือเป็น ยู วี นะเนี่ยติดแล้วนะครับจะเป็นแสงออกมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะแบบนี้เนี่ยครับ ยู วี จะเป็นแบบนี้จะเป็นแสงแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมจะเป็นหลอด ยู วี นะครับเหมือนหลอดที่อยู่ในตู้พวกตู้โชว์อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นหลอดที่เป็นเซรามิกนะจะไม่มีแสงแบบนี้นะครับผมนะครับประมาณนี้ครับเนี่ยอันนี้คือเป็นหลอด ยู วี ครับจะเป็นแบบนี้นะครับครับก็อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของทั้งสองแบบนะคือมันใช้ได้ใช้ได้ด้วยกันหมดนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นหลอดที่เป็น ยู วี อาจจะต้องอยู่ในบริเวณที่มิดชิดนิดนึงนะครับเพราะก็จะส่องมาแล้วตัวรังสี ยู วี เนี่ยก็จะทำให้ตัวลูกนกเนี่ยอบอุ่นได้นะครับผมนะครับแล้วก็อุณหภูมิที่ผมใช้กกนะอยู่ถ้าเป็นไซส์เมื่อกี้นี้นะครับไซส์เมื่อกี้นี้ประมาณสิบวันเนี่ยผมจะตั้งอุณหภูมิไว้นะครับประมาณสามสิบหกองศานะครับประมาณนี้นะสามสิบหก สามสิบเจ็ดประมาณนี้ครับก็คือไม่ให้เกินนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวพอลูกนกนะครับขนเริ่มขึ้นเป็นขนหนามขนคุมอย่างเงี้ยเราก็ค่อยลดทีละสององศานะครับผมนะครับพอเป็นขนหนามแตกพายอย่างเงี้ยเราก็ลดมาสักองศาหนึ่งก็ได้นะครับพอขึ้น ขนเริ่มจะแตกพายเยอะแบบแทบคุมแล้วก็ลดเหลือสามสิบสี่นะจนขนคุมเสร็จแล้วก็ไม่ต้องใช้ตู้กกหรือว่าไม่ต้องฮีเตอร์แล้วนะครับผมนะครับตัวนกเนี่ยก็จะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับผมนะครับอุณหภูมิมีความสำคัญมากในการย่อยอาหารนะอันนี้ผมเน้นย้ำในเรื่องนี้เลยนะครับผมนะครับถ้าเราเอาอุณหภูมิมาเนี่ย แล้วอุณหภูมิตัวเขาไม่ได้หรือว่าอุณหภูมิ อาหารไม่ได้ลูกนกก็จะป่วยง่ายนะครับแล้วก็ย่อยช้านะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเน้นเรื่องอุณหภูมิเป็นหลักนะครับผมนะครับอุปกรณ์ก็ประมาณนี้เลยครับมีแค่นี้เองนะ ไม่มีอะไรครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่อันนี้สำคัญนะครับอันนี้ก็คือเป็นกระป๋องนะครับที่เราเอาไว้ใส่ อนุบาลลูกนกนะคือผมจะแยกเลยนะตัวหนึ่งกระป๋องหนึ่งนะครับผมนะครับแล้วก็จะใช้ เป็นเชชู่นะรองไว้แบบนี้ครับ นะครับแล้วผมก็จะเปลี่ยนทุกครั้งที่ผมป้อนอาหารนะคือเวลาเราป้อนอาหารเสร็จเราเปลี่ยนใช่ไหมครับแล้วเวลาที่น้องเขากินอิ่มเนี่ยเขาจะนอนหลับแล้วเขาจะถ่ายอย่างเดียวนะครับพอถ่ายเสร็จพอเต็มแล้วก็เช็ดชู่ไปทิ้งแล้วก็เปลี่ยนเช็ดชู่ใหม่ป้อนอาหารอีกรอบนึงนะครับผมแค่นี้เองนะครับอนุบาลไม่ยากครับวิธีการดูแลสำคัญเรื่องอุณหภูมินะครับผมนะครับ ในการที่เราจะล้วงออกมาแล้วเราก็ เอาลูกนกมาอนุบาลนะครับผมก็จะมีหลายแบบนะครับอย่างของผมเนี่ยผมสะดวกเป็นตู้มันก็จะง่ายครับมันก็จะ control อุณหภูมิได้นะครับแล้วก็ จะสามารถมองเห็น ได้ง่ายแล้วก็ไม่มีลมปะทะนี่ตอนนี้ผมเปิดแอร์อยู่ด้วยนะนะครับแต่ผมเปิดแอร์เนี่ยผมจะเปิดเป็น ยู วี ไว้นะครับถ้าปิดแอร์แล้วเดี๋ยวผมก็จะปิด ยู วี เป็นใช้เป็นฮีเตอร์แทนแล้วก็เลือกได้อีกนะครับฟังก์ชันตู้พวกนี้นะหรือว่าวิธีการใช้งานตู้ตัวนี้หรือว่าตู้ตู้กกนะครับผมมี ผมมีทำคลิปอยู่นะยังไงก็ถ้าอยากรู้ก็กดย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆนะครับจะมีวิธีการใช้งานแล้วก็รีวิวเจ้าตู้อบที่เป็นตู้อบแบบนี้อยู่นะนะครับเข้าไปดูกันได้นะครับผมนะครับแล้วก็ยังไม่ต้องเอามาออกมาเล่นอะไรก็เอาออกมาป้อนอาหารเสร็จแล้วก็ปล่อยให้เขาพักผ่อนนะครับผมนะครับส่วนวิธีการป้อนอาหารนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปแยกไว้ให้อีกคลิปหนึ่งนะก็ ไปตามชมกันได้นะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของวิธีการที่เราจะต้องทำยังไงนะครับตอนที่เราล้วงออกมาแล้วนะครับล้วงลูกนกออกมาอนุบาลเองเนี่ยต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างต้องเตรียมอะไรบ้างก็จะประมาณนี้เองนะครับนี่แค่นี้นะครับผมนะครับไม่มีก็ใช้เป็นฮีเตอร์ก็ได้ฮีเตอร์ก็ใช้ดีนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ลองดูนะครับหวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพี่ๆที่เลี้ยงฟอพัสเหมือนผมนะเผื่อมีความจำเป็นคืออย่างข้อก่อนเนี่ย ออกมาหกใบเหมือนกันนะตายเรียบเลยนะครับเพราะว่าเออเขาพอออกมาตัวแรกเหมือนยังป้อนไม่เป็นนะครับแล้วเขาไข่ที่เหลือเขากัด ดุมากเลยครับกัดตายหมดเลยผมก็เลยกลัวนะครับสองตัวนี้ถ้าถ้าเอาไว้ด้วยกันผมว่าตัวเล็กตายแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่น่าจะป้อนแล้วหรือไม่ก็อาจจะโดนเหยียบตายอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็เลยตัดสินใจเอาเจ้าสองหน่อนี้ออกมาก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับอย่างน้อยก็ไม่ตายหมดก็ยังเหลือสองตัวนี้นะนะครับก็ตอนนี้ก็แข็งแรงดีนะครับผมนะครับโอเคก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาวิธีการ ป้อนอาหารมาให้ชมกันนะครับว่าป้อนยังไงนะเดี๋ยวจะแยกไว้ให้อีกเป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับผมนะครับแล้วก็จะทำในส่วนของพัฒนาการด้วยนะว่าเดือนหนึ่งเนี่ยตั้งแต่จากที่ผมล้วงออกมาเนี่ยมาเจ้าตัว นกฟอพัสเนี่ยมีพัฒนาการเป็นยังไงบ้างภายในช่วงเดือนแรกนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับคลิปนี้นะยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย